เอานี่ เล็กเอาคำละหน่วยเลยค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ มดมากินมะเขือ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดคือเก่านะคะมื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องมากินค่ะพี่น้องคะไข่ลูกเป็ดเวียดนามนะคะ มื้อนี้ถืกใส่มาเผานาพี่น้องคะมาเฝ้านกเนาะค่ะกำลังหว่านข้าวไปเนาะค่ะพี่น้องคะ ทางบ้านเพิ่นก็เลยใส่เล็กว่าบ่มีเวียกมื้อนี้ไปนั่งเฝ้านกอยู่ไร่นาเด้อว่าซั่น เล็กก็เลยได้ไข่ลูกเป็ดเวียดนามมากินแกล้มพร้อมค่ะพี่น้องคะ มาเด้อจ้ะแซ่บๆกับเล็กเล็กอะห้วยไล่เล็กมาหน้าเนาะเล็กก็จัดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วแหละค่ะพี่น้องคะ มาค่ะแซ่บๆกับเล็กค่ะพี่น้อง เอา คำนี้เล็กเพื่อพี่เพื่อน้องก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะเล็กเอานี่ เล็กเอาคำละหน่วยเลยค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ ผักแพรวค่ะพี่น้องคะ น้ำจิ้มพี่น้องคะ เด็ดแห้งค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แหนเบิ่งนกไปพร้อมค่ะเดี๋ยวจ่อยเพิ่นสิฮ้ายว่าเมาแต่กินนกก็บ่เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ แมงมี่ก็มาค่ะพี่น้อง เล็กพึ่งนึ่งแล้วร้อนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดกินไข่ลูกเป็ดเวียดนามค่ะพี่น้อง ลองซิมน้ำมันเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้ำมันนี่นัวแรงค่ะ ลองเบิ่งเด้อจ้า มันสิแซ่บคือเล็กว่าอีหลีบ่ ผักแพรวค่ะ หอมผักแพรวแรง ผักแพรวกับไข่ลูกเป็ดเวียดนามเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเป็นอิหยังที่ขาดบ่ได้เลยค่ะ มาเด้อจ้ะแซ่บๆกับเล็กค่ะพี่น้องค่ะยามเที่ยงเนาะค่ะ ถ้ากินไข่ลูกเป็ดเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องคะบ่ได้ดูดน้ำนี่ คือแบบกินบ่แล้วนี่ค่ะพี่น้อง วันหยุดพากันได้หยังกินเที่ยงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นกลงมากินข้าวค่ะพี่น้องมาเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่เนาะค่ะ นัวค่ะพี่น้องค่ะ ไข่ลูกแบบมันแบบแซ่บแฮงค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่ฟองใหญ่ๆค่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆแฮงค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยหนึ่งค่ะ ใหญ่บ่คะ โตเลยค่ะบัดนี้ พี่น้องคะ <coughs> นกค่ะพี่น้องลงมาเป็นฝูงเป็นฝูงค่ะพี่น้องคะเดี๋ยว เล็กขอตัวไปไล่นกก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะเดี๋ยว จ่อยเพิ่นสิฮ้ายเนาะว่าให้ไปนอนเฝ้านาก็ ตั้งแต่ไปนอนเฝ้านั่งเฝ้าแล้วค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะ เล็กก็ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะไข่ลูกเป็ดเวียดนามเนาะค่ะ กินแกล้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและผักแพรวค่ะพี่น้องอุ้ยแซ่บคักแซ่บแน่เด้ค่ะพี่น้องคะ เล็กก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆFC นำเด้อค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์มาให้กำลังใจเล็กเด้อค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เนาะค่ะ เล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ สิไปหาไล่นกก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบาย